Yo, let's go. I'm just telling you to
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ Tip and Trick for You นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีปิดเสียงการแจ้งเตือนแชทกลุ่ม Line ที่สร้างความรำคาญนั่นเองนะครับ ในกรณีที่เรามีสมาชิกในกลุ่ม Line เยอะๆนะครับ ก็จะมีการส่งส่งแชทนะฮะแล้วก็แล้วก็จะมีเสียงการแจ้งเตือน ซึ่งอาจทำให้เรานั้นเกิดความรำคาญได้นั่นเอง วิธีการปิดนะครับก็เข้าไปที่แอป Line ครับ หลังจากนั้นเลื่อนหาแชทกลุ่ม นี่ครับของผมจะเป็นนะครับโลโก้สีเหลืองตรงเนี้ยนะครับวิธีการปิดเสียงการแจ้งเตือนก็ให้แตะค้างไปที่ในในแชท Line กลุ่มของเรานะครับผมแตะค้างเลยใช้นิ้วแตะค้างปุ๊บแล้วปล่อยนะครับ ตรงนี้เองนะครับนี่ง่ายๆ ปิดแจ้งเตือนแล้วก็ปิดเลยครับปุ๊บ นี่ครับพอปิดปุ๊บนะฮะจะมีสัญลักษณ์รูปรูปลำโพงเล็กๆ แล้วมีขีดค่อมนะครับนะก็แสดงว่าเราปิดลำโพงไปแล้วนะปิดการแจ้งเตือนไปแล้ว อ่าต่อไปอ่ะถ้าเกิดเราอยากจะเปิดใช้ก็เหมือนเดิมครับ แตะค้างไปที่แชท Line กลุ่มใช้นิ้วแตะค้างปุ๊บ เราก็เปิดการแจ้งเตือนได้เลยปุ๊บ อ่าตรงนี้ลำโพงที่มีขีดค่อมก็หายไปแล้วนะครับลำโพงเล็กๆตรงนี้ ต่อไปนะครับมันมีอีกวิธีหนึ่งในการปิดการแจ้งเตือน Line กลุ่มนะครับให้เข้าไปที่ Line กลุ่มได้เลยนะครับห้องแชท Line กลุ่มปุ๊บแตะเข้าไป หลังจากนั้นไปที่เมนูสามขีดด้านบนขวามือตรงนี้ ปุ๊บ แล้วมาดูตรงนี้ครับนี่นะครับผมนะฮะปิดแจ้งเตือนแล้วก็แตะเข้าไปปุ๊บ เรียบร้อยครับจะเป็นลักษณะลูกลำโพงและมีขีดค่อมนั่นเองนะครับนี่คือปิดการแจ้งเตือนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีที่สองถ้าเกิดจะเปิดแล้วก็แตะเข้าไปอีกหนึ่งครั้ง เปิดการเปิดการแจ้งเตือนอ่านะครับตัวขีดค่อมก็จะหายไปแล้ว วิธี วิธีทำก็ง่ายๆนะครับจะมีสองวิธีด้วยกันและนี่ก็คือวิธีการปิดเสียงการแจ้งเตือนแชทกลุ่ม Line ที่สร้างความรำคาญให้กับเรานั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tip and Trick for You ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ